สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้กราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เพื่อที่จะหาจุดเข้าออกออเดอร์และแก้ปัญหาไปด้วยกันอย่างมีระเบียบและวินัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิม ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีบุคคลใดมาแอบอ้างชื่อช่อง Simply Bullish เพื่อเก็บเงินจากพวกคุณเพื่อเรียกเงินจากพวกคุณ อย่าไปหลงกลโอนเงินให้พวกเขานะครับ ช่องนี้ไม่ได้เรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถทำได้ด้วยการสมัครสมาชิกหน้าช่อง หรืออุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องของแอปต่อๆก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame week นะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน time frame week คือเราได้เห็นแล้วว่า week ได้มีการยกตัวขึ้นทำ all time high ใช่ไหม ยกตัวขึ้นทำ all time high ด้วยการยกตัวขึ้นไปชนไล่ชน ห้าพัน ถูกไหมครับ แนวต้านจิตวิทยา ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย แต่ไม่ชน หกร้อย จากนั้นมีการดึงไส้กลับหมดแท่ง เท่ากับว่าจริงๆแล้วใน time frame week เราเห็นว่า time frame week คืออะไรครับ time frame week คือการชนแนวต้านเนี่ยจิตวิทยาหลักร้อยหลักพันทั้งหมดเนี่ยไม่ผ่าน ถูกไหมครับ ชนไม่สำเร็จ ชนไม่สำเร็จแปลว่าอะไรครับทำลายแนวต้านไม่ได้ เพราะ week มีการดึงไส้กลับหมดแท่ง เลือกที่จะไม่ปิดอยู่เหนือแนวต้านใดเลย ถูกไหมเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นไล่ชนมา สี่ห้า แนวต้านแต่ทำลายไม่ได้ จากนั้นมีการดึงไส้กลับ แล้วก็กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ทั้งหมดที่อยู่ข้างบน ตั้ง ห้าหมื่น จุดเกือบ หกหมื่น จุด ถูกไหมครับ ดึงไส้กลับหมดแท่งเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วก็ทุบลงมาอีก แล้วจากที่ทุบลงมามีการทุบลงมาแต่ไม่ผ่านสามเหลี่ยม เท่ากับว่า time frame week ได้มีการเคลียร์ไส้แล้วเรียบร้อย อย่างที่เราได้เห็น ถูกไหมครับ อย่างที่ผมได้บอกเสมอว่ากราฟจะขึ้นหนักแค่ไหนก็ช่างต้องมีการกลับมาเคลียร์แน่นอน ไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ซึ่งแท่งนี้แท่งเดียว week หนึ่งเนี่ย ภายในอาทิตย์เดียวยกตัวขึ้นไปทำ high แล้วก็กดตัวลงมาทำ low ไปเกือบแสนจุด ซึ่งในกรณีแบบนี้อย่างที่เคยได้บอกเนาะว่า ว่าอย่างน้อยสุดเวลาเราจะ เอ็ม เอ็ม เราต้อง เอ็ม เอ็ม อย่างน้อยคือ สามหมื่น จุด สี่หมื่น จุดใช่ไหม แต่ครั้งเนี้ยกราฟมันเอาหนักมากจริง สามหมื่น จุด สี่หมื่น จุดเอาไม่อยู่ เพราะกราฟวิ่งไปเกือบแสนจุด วิ่งไป เก้าหมื่น กว่าจุดทั้งหมดที่วิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งลงมาเนี่ย มันเลยทำให้คนเล่นยากมาก พอกราฟวิ่งขึ้นไป พอวิ่งลงมาเสร็จก็วิ่งลงมาสุดทางเหมือนกันหนำซ้ำไม่ได้แค่ดึงไส้กลับ ถูกไหมครับ ไม่แค่ดึงไส้กลับครึ่งแท่งหรือหมดแท่ง แต่ดันมีการกดตัวลงมาจากการดึงไส้กลับอีกประมาณเท่าไหร่ครับ อีกประมาณ สามหมื่น กว่าจุด เนี่ยแหละคือการเคลียร์ละเอียดละเอียดยิบเลย ไม่มีใครเหลือในตลาดเลย ตั้ง buy limit ไว้แค่ไหน โดนเกี่ยว buy limit มาก็โดนลากจนพอร์ตแตกหมด ในกรณีแบบนี้เรารู้แล้วว่าเนี่ยต่อไปเวลาเราจะเล่น เราจะต้องไม่มีการตั้ง buy limit แบบเยอะๆเผื่อๆไว้ เราจะต้องมีการรออะไรครับ รอให้จุดกลับตัวมีการสร้างก่อน แล้วจุดกลับตัวสร้างเสร็จแล้วเราถึงจะเล่น เมื่อมันเปิดแท่งใหม่มา ย่อตัวลงมาไม่ถึงรับเราถึงจะเล่น ต่อไปเราจะเล่นการย่อ buy อย่างเงี้ยอันตรายมาก เห็นไหมครับ เพราะว่าทุบทีหมื่นจุด แสนจุด ทุบทีสองหมื่นสามหมื่นจุด อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้ละ ทีนี้ใน time frame week สิ่งที่เรามองว่า time frame week จะทำคือในอาทิตย์หน้า หรือตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป time frame week มีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างคือ ในเมื่อมันไม่พยายามที่จะไปทำลายแนวต้าน ถูกไหมครับ แล้วมันดึงไส้กลับจากการชนต้านไปแล้ว เท่ากับมันมันทำลายไม่ได้แค่ชนแล้วกลับ ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งคือกราฟได้ทิ้งคน buy ไว้ข้างบน ถูกไหม คน sell น่าจะโดนลากแตกตั้งแต่ที่มันบินขึ้นไปแล้วล่ะ คน sell นี่ไม่เหลือแล้ว เพราะว่า ห้าหมื่น จุดเนี่ยทำให้คน sell ไม่มีใครรอดสักคนแน่นอน แต่ทีนี้คนติด buy อยู่ข้างบนเนี่ยเขาจะทำยังไงตอนนี้ ถ้าเขายังไม่แตกยังไม่พอร์ตล้าง กราฟจะมีการยกตัวขึ้น อาจจะชนต้าน แล้วก็ดึงไส้กลับแล้วก็กดตัวลงก็ได้ หรือแค่ยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน จากนั้นไล่กดตัวลงมาวิ่งเป็นเทรนด์เดิม ก็เป็นไปได้ แต่ที่แน่เราเห็นแล้วว่า time frame week คือสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ถ้ามันจะลงต่อก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่ามันทิ้งคน buy ไปข้างบน ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่า week จะมีการขึ้นต่อเลย ก็ไม่ได้แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะแค่ย่อลงมา ถูกไหมทำไส้ แล้วก็อาจจะย่อลงมาที่กรอบสามเหลี่ยมประมาณนี้ แล้วจากนั้นยกตัวขึ้นทำลายต้าน ถูกไหมครับ ตรงนี้เท่ากับเป็นการสร้างจุดกลับตัวที่เป็นการปรับฐานราคาก็ได้ เพราะว่ากราฟก็มีการกดตัวลงมา แล้วดึงไส้กลับยกตัวขึ้นก็เป็นไปได้ หรือกดตัวลงมาปิดแท่งเทียนแล้วก็สร้างจุดกลับตัวตรงนี้ใหม่ นี่เขาเรียกว่าการปรับฐานราคาของ time frame week พอปรับฐานราคาเสร็จปุ๊บมีการยกตัวขึ้น ทำลายต้านได้ปุ๊บย่อลงมาใหม่ไม่ถึงรับเราก็จะ buy เรา buy เพราะอะไรครับ เรา buy เพราะว่ากราฟมันจะมีอยู่สองอย่างที่มันจะทำพฤติกรรม พฤติกรรมสองประเภทที่กราฟจะทำคือ เมื่อมีการดึงไส้กลับรุนแรงขนาดนี้บ่งบอกว่าทิ้งคน buy ไปข้างบน แล้วกราฟก็ต้องการที่จะลงมาเพื่อไล่ล่อ buy แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy นี่คือหนึ่ง พฤติกรรมที่สองคือกราฟในเมื่อทิ้งไส้ไว้ขนาดนี้แล้วบ่งบอกว่าเดี๋ยวกราฟจะต้องกลับไปหา เพราะฉะนั้นแท่งใหม่อาจจะมีการย่อลงมาทำไส้เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านแล้วก็เบรกไปหาไส้ แปลว่าถ้ากราฟในอาทิตย์หน้ามีการย่อลงมาก่อนใน time frame week กดตัวลงมาทำไส้ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บใน time frame เล็กมีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy เราก็รอให้ time frame เล็กจุดกลับตัวฝั่ง buy นั้นสร้างสำเร็จสมบูรณ์ก็ได้ เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาไม่ถึงรับเราจะ buy buy เพื่อคาดหวังอะไรครับ เพื่อคาดหวังให้ time frame week ดึงไส้กลับแล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้าน ชนต้านเสร็จแล้วก็เบรกไปเพื่อไปหาอะไรครับ ไปหาไส้ all time high นี้ ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเล่น แต่ถ้าหากว่าเราจะเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรารอให้ week มีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ไม่ถึงต้าน แล้วเรา sell ไปเลยหนึ่งไม้ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ time frame week มันเริ่มดึงไส้กลับ แล้วกดตัวลง นั่นแหละครับไม้ sell เราจะรอไปเก็บกำไรได้เลยที่อย่างน้อยสุดคือไส้นี้ หรือไม่ก็รอเลยรับนี้ผ่านไส้นี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าจะเล่นแบบ sell สิ่งที่ต้องระวังคือเราก็ยังเป็นการสวนเทรนอยู่ เพราะว่าใน time frame week ตรงนี้เป็นแค่จุดกลับตัวที่สร้างทิ้งไว้แต่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น sell ณจุดนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นไม้ sell ที่ยังเสี่ยงอยู่ ถูกไหมครับ เพราะมันอาจจะเป็นแค่การเคลียร์เพื่อที่จะกลับขึ้นไปอีกรอบก็ได้ ถูกไหม แต่ทีนี้ถ้าเราจะเล่นเรารออะไรครับ เราต้องรอใน time frame เอช โฟร์ เอช วัน หรืออย่างน้อยสุด time frame day สร้างจุดกลับตัวอยู่แถวๆเนี้ย ให้เราเปิดไม้ sell เปิดแท่งใหม่มาพอมันยกตัวขึ้นทำไส้ไม่ถึงต้านเราก็ค่อย sell ใน time frame เอช โฟร์ แล้วถ้าหากว่ามันดึงไส้กลับกดตัวลงมาไล่ชนรับทีละรับทีละรับ นั่นแหละครับไม้ sell เราปลอดภัยแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราต้องจำไว้คือ ถ้าเราเล่น buy กราฟกราฟมีการทำลายต้านหนึ่งต้าน ไม้เราปลอดภัยหนึ่งระดับทำลายต้านที่สองไม้เราปลอดภัยสองระดับ ยิ่งทำลายต้านเท่าไหร่ไม้เรายิ่งปลอดภัย แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีการทำลายแนวต้านไม้ buy เราระวังนะครับ เพราะกราฟมันจะกราฟมันจะดึงให้ไส้อะวิ่งกลับมาหาไม้ buy เราเพื่อที่จะกินอะไรครับ กิน เอส แอล หน้าไม้ หรือไม่ก็มาให้เราปิดเสมอตัว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นแล้วว่าเราเล่น buy อยู่กราฟไล่ทำลายต้านทีละต้านโอเคปลอดภัยหนึ่งระดับสองต้านปลอดภัยสองระดับสามต้านปลอดภัยสามระดับ แต่ถ้าต้านที่สี่มันยกขึ้นแล้วไม่ยอมไปทำลายยกขึ้นแล้วไม่ยอมชน อันเนี้ยทำใจได้เลยว่าไม้ buy เราเริ่มที่จะไม่ได้ละ เราก็อาจจะต้องปิด เพราะว่าเรารู้แล้วว่ายกตัวขึ้นไม่ชนต้านไม่ทำลายต้าน แปลว่าไม่ล่อ sell ถ้าไม่ล่อ sell ก็คือไม้ buy กำลังจะถูกกราฟวิ่งกลับมาหา ก็แค่นั้น ก็เหมือนกันเช่นไม้ sell ถ้าสมมติว่ายกตัวขึ้นตรงนี้ไม่ถึงต้านแล้วเรา sell กราฟกดตัวลงมาทำลายนี้หนึ่งรับโอเคปลอดภัยไม่เป็นไรทำลายหนึ่งรับยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เราก็ถือไม้ sell ได้ไม่เป็นไรถูกไหมครับ หรือกดตัวลงมา กดตัวลงมาเสร็จปุ๊บปิด ยกตัวขึ้นก็ sell ใหม่ได้เพราะเราเห็นแล้วว่ามันทำลาย พอมันย่อลงมาใหม่ก็ปิด ยกตัวขึ้น ก็ sell ได้ใหม่ เพราะว่าเราเห็นว่ามันทำลายรับรับถัดไป แต่ถ้าครั้งที่สามที่มันที่เรา sell เสร็จปุ๊บแล้วมันย่อตัวลงมาแต่มันไม่ยอมมาทำลายแนวรับ แล้วมันยึกยึกยึกทำท่าจะดึงไส้กลับ แล้วใน time frame เล็กสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy ด้วย เราก็รู้แล้วว่าไม้ sell เราเล่นไม่ได้ เราก็ต้องปิด เพราะว่ากราฟก็อาจจะเริ่มดึงไส้กลับแล้ววิ่งมาหาไม้ sell เราแล้ว เนี่ยแหละครับคือหลักการที่ว่า ถือไม่ต้องถือนานไป เพราะว่าเราต้องดูพฤติกรรมว่ากราฟอ่ะมันจะลงไปถึง ที พี ให้เราหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งมันไม่ลงไปหา ที พี เพราะว่ามันมีการที่กดตัวลงมาแล้วเจอรับสำคัญชนไม่ได้ก็จะไม่ชน พอมันไม่ชนรับสำคัญ เท่ากับว่าไม้ sell คุณก็ต้องปิด เช่นเดียวกับฝั่ง buy ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นไปเจอต้านสำคัญแล้วมันไม่ยอมชน อันนี้คือชัดเจนว่ากราฟไม่ต้องการที่จะล่อ sell ไม้ buy เราก็เตรียมตัวที่จะปิดเพราะเดี๋ยวกราฟก็จะกลับมาหาก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วทีนี้เรามาไล่ดูใน time frame day ด้วย time frame day เนี่ยสิ่งที่เราเห็นใน time frame day คือไม่เหมือน time frame week time frame week สร้างจุดกลับตัวฝั่งฝั่ง sell แล้วที่สำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ time frame day ได้มีการสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ที่สำเร็จและสมบูรณ์จริง แต่ถามว่ามันสำเร็จจริงไหม มันก็ไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ time frame day ได้มีการยกตัวขึ้นชนต้านทิ้งไว้ แล้วจากนั้นค่อยดึงไส้กลับ แล้วก็ทุบ แปลว่าการชนต้านในนี้มันบ่งบอกได้สองอย่าง ถ้าเป็นการชนต้านเพื่อที่จะชนต้านทิ้งไว้ให้เราเห็นว่า มีการล่อ sell ไว้แล้วหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาล่ะ อาจจะไม่ใช่การที่มันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นฝั่ง sell แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นใน time frame day ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าอ่ะมีการชนต้านก่อนที่จะทุบ แปลว่า time frame day เนี่ยชนต้านเพื่อที่จะให้กราฟเนี่ยเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาทำไส้จากนั้นดึงไส้กลับ ยกตัวขึ้นสร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy แล้วก็จุดกลับตัวฝั่ง buy อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ในวันแรกก็ได้ อาจจะแค่สร้างจุดกลับตัวฝั่ง buy เสร็จปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มามันย่อลงมาไม่ถึงรับเราก็ buy ใหม่ เพื่อคาดหวังให้มันยกตัวขึ้นไปหาต้านที่มันชนทิ้งไว้ เพราะว่าสุดท้ายที่สุดแล้ว การชนต้านทิ้งไว้บ่งบอกได้อย่างนึงคือกราฟอาจจะพยายามที่จะกลับมาหา เพราะฉะนั้นถ้าจุดกลับตัวฝั่ง buy ใน day สร้างแล้วปุ๊บ แปลว่า day ก็มีสิทธิ์ที่จะค่อยๆ sideway ขึ้น หรือไม่ก็ภายในแท่งเดียวขึ้นไปเลยชนต้านผ่านไส้ทำ high ไปทำ high ใหม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารออะไรครับ เรารอจุดกลับตัวใน time frame day สร้างเปิดแท่งใหม่มามันย่อลงมาไม่ถึงรับเราก็จะ buy แต่ถ้าหากว่ามันย่อลงมาแล้วเรา buy เสร็จปุ๊บมันชนรับเราก็แค่ต้อง cut เพราะว่าตอนนี้ทองวิ่งทีหนึ่งหลายพันจุดภายในแท่งเดียว เพราะฉะนั้นเราจะไม่มานั่ง เอ็ม เอ็ม หรือแก้ปัญหาถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆ ถูกไหมครับ นอกจากว่ามันเป็นจุดกลับตัวที่สร้างสมบูรณ์แล้ว ย่อลงมาไม่ถึงรับแล้วเรา buy แล้วมันมีการทุบต่อแต่มันก็ไม่ได้มีการชนรับ หรือทุบต่อแต่ก็ไม่ได้มีการทะลุไส้ เราก็รอที่จะดูว่ากราฟจะมีการทำลายแนวรับได้ไหม ถ้าทำลายแนวรับได้เปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นเคลียร์เราก็แค่ปิดไม้แบบปิดเสมอตัวได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะออกออเดอร์จะปิดออเดอร์เนี่ยมันจะมีวิธีการแก้อยู่เสมอ มันจะมีโอกาสให้เราแก้ไม้ได้หนึ่งครั้ง ในกรณีที่ถ้ามันไม่ได้ต้องการที่จะทุบแรงเหมือนที่มันทุบแรงอย่างเงี้ยเนี่ยทุบจากข้างบนลงมาข้างล่างแบบเนี้ยอันเนี้ยคือไม่ให้ไม่ให้โอกาสในการแก้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกติที่ไม่ได้มีข่าวรุนแรงอย่างข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี ใช่ไหม ไม่ได้มีข่าวสงคราม ไม่ได้มีข่าวรุนแรงอย่าง non-farm กราฟจะไม่วิ่งแบบนี้เด็ดขาด แต่ในกรณีที่มันวิ่งแบบนี้มันเกิดจากข่าวที่เป็นการประชุมใหญ่ของสหรัฐอเมริกา มันก็เลยมีการวิ่งแบบนี้ แต่โดยปกติวิ่งทีนึงก็หลักหลายพันจุด แต่ก็ไม่ได้ถึงหมื่นจุดขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสมีช่องโหว่ให้เราได้แก้ปัญหาอยู่ เมื่อเราออกออเดอร์ในจุดที่มันดี เวลากราฟมันทุบใส่เรา มันจะมีจังหวะกลับมาให้เราได้แก้ไม้หนึ่งครั้งเสมอ ซึ่งเราก็ต้องแก้นะครับ สำหรับ day ก็ประมาณนี้เนาะ รอแค่จุดกลับตัวให้มันสร้าง หรือมันอาจจะยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านแล้วก็ดึงไส้กลับแล้วก็ทุบก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ ก็เช่นเดียวกับ time frame เอช โฟร์ เอช โฟร์ time frame day เหมือนกันตอนนี้คือเรารออะไรครับ เรารอให้มันสร้างจุดกลับตัวนี่แหละที่มันสมบูรณ์ อย่าง เอช โฟร์ แท่งนี้สร้างเป็นแท่งเขียวแล้ว แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะให้ทำคือ เปิดแท่งใหม่มาแค่กดตัวลงมาทำไส้เพียงเล็กน้อยแล้วก็ยกตัวขึ้นชนต้าน จากนั้นชนต้านเสร็จถ้าทำลายแนวต้านได้ย่อลงมาไม่ถึงรับเราก็จะ buy นี่คือสิ่งที่เรารอใน เอช โฟร์ แต่ถ้าหากว่า เอช โฟร์ มีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้ก่อน แต่ไม่ถึงต้าน เราก็เชื่อแล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ เพราะว่านั่นก็คือเทรนด์เดิมของมัน ถูกไหมครับ มันก็จะลงมาหาหาไส้นี้ที่มันทุบทิ้งไว้ แล้วก็กดตัวลงมาเลยแล้วผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ แล้วจังหวะที่มันกดตัวลงมาเลยแล้วผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ นั่นคือจังหวะที่เราจะหาไม้ buy จากตรงนี้ เพื่อคาดหวังให้เวลากราฟทุบลงมาเสร็จ ทิ้งไส้เสร็จ หากมันไม่ดึงไส้กลับให้คุณไปเก็บกำไรไม้ buy มันก็ต้องมีการเปิดแท่งใหม่มาแล้วยกตัวขึ้นเคลียร์ไป ให้คุณได้เก็บกำไรไม้ buy แน่นอน ซึ่งถ้ายกตัวขึ้นไปแล้วเก็บกำไรไม้ buy ไปแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเปิดแท่งใหม่มามันย่อลงมาไม่ถึงรับก็ buy ใหม่เพื่อเล่น snowball แล้วพอมันยกตัวขึ้นก็ปิดเช่นเดียวกันนะครับ เอช โฟร์ ก็ประมาณนี้ ถ้าจุดกลับตัวไม่สร้างที่ตรงนี้ก็แปลว่ามันก็จะยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ทุบลงมาสร้างจุดกลับตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็รอแค่ว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวใหม่ตรงนี้ หรือเราก็รอให้มันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านจากจุดนี้เลย แล้วเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาเราค่อย buy นี่คือ สอง วิธีที่เราจะ buy ได้ใน time frame เอช โฟร์ ณตอนนี้ แต่ไม่ใช่การ follow buy ณจุดนี้นะครับ อันตรายมากไม่คุ้ม เพราะตอนนี้กราฟจะบินจะทุบเราก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นเรารอพฤติกรรมก็คือ price action ก็คือ ถ้าสร้าง price action ฝั่ง buy ก็คือการยกตัวขึ้นไปชนต้านทำลายต้านได้ เปิดแท่งใหม่มาย่อลงมา เราจึงจะ buy ถ้าสร้าง price action ฝั่ง sell ยกตัวขึ้นไปไม่ถึงต้านเราค่อย sell ก็ยังดีกว่า ถูกไหมครับ แล้วก็ price action อีกฝั่ง buy อีกอันหนึ่งก็คือให้มันทุบลงมาก่อน สร้างจุดกลับตัวก่อน ยกตัวขึ้นชนต้านย่อตัวลงมาไม่ถึงรับ เราก็ค่อย buy อันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ